ครั้งที่ 287
ท่านที่เจริญสติปัฏฐานไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ที่นั่งพิจารณาธรรมะ ว่าชีวิตนี้ก็จะต้องหมดสิ้นไป แล้วก็จะต้องแก่ แล้วก็จะต้องเจ็บ แล้วก็จะต้องตาย นั่นไม่พอสำหรับการที่จะได้รู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ถ้าจิตจะระลึกถึงความไม่เที่ยง ของนามของรูปเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตที่เกิดขึ้นปรากฏ แม้ขณะที่จิตน้อมระลึกอย่างนั้น การอบรมสติเป็นปกติ ก็จะต้องระลึกรู้ว่าแม้ขณะนั้นก็เป็นนามธรรมที่นึกหรือตรึกคิดอย่างนั้น เพื่อที่จะได้รู้ว่าแม้ความคิด เพียงคำหนึ่งก็ดับแล้วก็เกิดขึ้นสืบต่อไปเรื่อยๆ จึงจะประจักษ์ว่าเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะนี่ก็มีประโยชน์หลายขั้น คือขั้นที่ท่านกำลังหลงลืมสติ เมื่อได้ฟังธรรมก็ ฟังด้วยสติ แล้วก็ถ้าได้ทราบเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน สติก็จะเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ในขณะนั้น จึงจะประจักษ์สภาพธรรมะตามความเป็นจริงที่ว่า วัยล่วงไปเร็วยิ่งนัก ขณะก็เช่นนั้นเหมือนกัน ซึ่งทุกขณะ ก็เกิดดับไปอย่างรวดเร็วมาก ถ้าสติไม่เจริญไม่อบรมจะไม่สามารถรู้สภาพธรรมะที่เกิดดับอย่างรวดเร็วในขณะนี้ตามความเป็นจริง แม้แต่ขณะที่กำลังนั่งและเห็น และได้ยิน นามธรรมและรูปธรรมก็เกิดดับนับไม่ถ้วนทีเดียว ขณะนี้ระลึกตามปกติ เกิดแทรกขั้นขึ้นได้ว่าขณะนี้เป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรม หรือว่าทางหูก็ได้ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจได้ทุกขณะ ข้อความที่เทพบุตรกล่าวกับพระนางที่ว่า พื้นแผ่นดินทั้งสิ้นเต็มไปด้วยทรัพย์ ถ้าพึงเป็นของของพระราชาพระองค์เดียวไม่มีผู้อื่นครอบครอง ถึงกระนั้นผู้ที่ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ก็ต้องทิ้งสมบัตินั้นไป เป็นความจริงหรือเปล่าคะ ตัวท่านเองเป็นจริงอย่างนี้ไหมคะ ความต้องการในทรัพย์ มีขีดขั้นความพอไหมคะ ได้มาแล้วก็ยังไม่พออีก จนกระทั่งว่าผู้ที่เต็มไปด้วยความยินดีความต้องการในทรัพย์สมบัตินั้น ถึงแม้ว่าจะได้ครองโลกคือพื้นแผ่นดินทั้งสิ้นที่เต็มไปด้วยทรัพย์นี้ และเป็นของบุคคลนั้นเพียงคนเดียวไม่มีคนอื่นครอบครอง ก็ยังไม่หมดความปรารถนายังไม่หมดความต้องการ บุคคลนั้นก็ยังต้องทิ้งทรัพย์สมบัตินั้นไป ทั้งๆที่ยังพอใจอยู่ และก็ได้ครองทรัพย์สมบัตินั้นอยู่ แต่ก็ ไม่สามารถที่จะครอบครองได้ตลอดไป ก็จะต้องทิ้งทรัพย์สมบัตินั้นไป ขอให้ท่านผู้ฟังที่เป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐาน ได้เห็นความลึกซึ้ง ได้เห็นความเหนียวแน่นของความยินดีพอใจ ซึ่ง ไม่หมด ในทุกๆวัน แล้วก็ลองพิจารณาโดยละเอียดว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหม ท่านอาจจะเป็นผู้ที่มีความต้องการน้อยกว่าคนอื่น ถ้าพิจารณาแล้วจะมีบุคคลอื่นซึ่งมีความต้องการมากเหลือเกินที่ปรากฏให้เห็นให้ได้ยิน ขอให้สติระลึกได้พิจารณาโดยละเอียดว่าแม้ความต้องการของท่านที่รู้สึกว่าจะน้อยกว่าคนอื่นนั้น พอบ้างไหม หรือว่าเพิ่มขึ้นแม้เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ นอกจากจะพอใจในทรัพย์ ความพอใจในบุคคล ในสังขาร ซึ่งเป็นที่รักนั้น ก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย ในภพหนึ่งภพหนึ่ง ถ้าสามารถที่จะระลึกถอยไปได้ พอใจในสัตว์ในสังขารซึ่งเป็นที่รัก ในญาติพี่น้องในมิตรสหาย ในอดีตชาติผ่านมาแล้ว ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างสำหรับท่านที่เป็นบิดามารดา ท่านก็มีความผูกพันในบุตร และก็ต่อไปก็มีความผูกพันในหลาน ทีละคนสองคน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นเรื่องที่ว่า จากผู้นี้ก็ไปสู่ผู้นั้นทุกภพทุกชาติไป และสำหรับข้อความที่เทพบุตรกล่าวว่า มารดา บิดา พี่ชาย น้องชาย พี่สาว น้องสาว ภรรยาและสามี พร้อมทั้งทรัพย์ แม้ข้าวเหล่านั้นต่างก็จะละทิ้งกันไป นี่ก็เป็นความจริง เรื่องของการที่จะต้องจาก เรื่องของการที่จะพลัดพรากไปหมดสิ้นด้วยความตาย ในชีวิตนี้ขณะนี้ท่านก็พอจะระลึกได้ว่า ผู้เป็นที่รักเหล่านั้น ใครจากพรากไปบ้างแล้ว แล้วก็หายไปไหน ไม่เหลือเลย เหลือแต่เยื่อใยหรือว่าความผูกพัน ซึ่งก็จะเป็นความผูกพัน เป็นความติดข้อง เป็นโลภะ เป็นสภาพธรรมะที่เพิ่มขึ้นจากภพหนึ่งชาติหนึ่งเรื่อยๆ ถ้าท่านไม่เป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐาน จนกระทั่งสามารถที่จะ ดับกิเลสได้หมดสิ้นเป็นสมุจเฉทจริงๆ ตามลำดับขั้น โลภะไม่มีทางที่จะหมดไปได้โดยวิธีอื่น และข้อความที่เทพบุตรกล่าวว่า สุคติ และทุคติ ในสังสาระ เป็นที่พักชั่วคราว นี่ก็เป็นความจริง เพราะคงจะไม่มีท่านผู้ใดจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ในโลกนี้ ทุกภพทุกภูมิ แล้วแต่ว่าจะอยู่มากอยู่น้อยอยู่นานอยู่เร็วก็เป็นแต่เพียงที่พักชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งเมื่อพระนางได้ฟังธรรมที่เทพบุตรกล่าวแล้ว พระนางก็ได้ตรัสกับเทพบุตรนั้นว่า เทพบุตรพูดดีจริง ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยทั้งลำเค็ญ ทั้งนิดหน่อยทั้งประกอบไปด้วยทุกข์ หม่อมฉันจักสละสุรุธนนครแคว้นกาสี ออกบวชอยู่แต่ลำพังผู้เดียว จบอุทยชาดกที่สี่ ธรรมดาของเทพก็เหมือนมนุษย์ มีผู้ที่มีความเห็นถูกมีผู้ที่มีความเห็นผิด ส่วนใหญ่ที่เป็นเรื่องของธรรมะที่จะเกื้อกูลก็เป็นเทพบุตรหรือผู้ที่มีความเห็นถูกที่ได้มาปรากฏกับมนุษย์ในครั้งนั้น ขอกล่าวถึง ข้อความในสังยุตตนิกายสคาถวรรค ในสกะลิกะสูตรที่8มีข้อความว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณมิคทายวัน ในสวนมัทธกุจฉิ เขตพระนครราชคฤห์ ก็โดยสมัยนั้นแลพระบาทของพระผู้มีพระภาคถูกสะเก็ดหินกระทบแล้ว ได้ยินว่าเวทนาทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคมาก เป็นความลำบากมีในพระสรีระ กล้าแข็งเผ็ดร้อนไม่สำราญไม่ทรงสบาย ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคทรงมีพระสติสัมปชัญญะอดกลั้นเวทนาทั้งหลายไม่ทรงเดือดร้อน ในครั้งนั้นแหละ พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ปูผ้าสังฆาติสี่ชั้น ทรงสำเร็จสีหไสยาสน์โดยพระปรัดเบื้องขวาซ้อนพระบาทเหลื่อมด้วยพระบาท ทรงมีพระสติสัมปชัญญะอยู่ ครั้งนั้นแลเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว พวกเทวดาสตุละปกายิกา700มีวรรณะงาม ยังสวนมัทธกุจฉิทั้งสิ้นให้สว่าง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เทวดาจะไปรักษาหรือเปล่าคะเนี่ย ที่ไปเฝ้าเนี่ยค่ะ จะได้กุศลมากไหมคะถ้ารักษา แล้วก็จะรักษาไหม ผู้ที่มีกุศลพระบารมีสูง อย่างพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นก็บังเกิดขึ้น ด้วยเหตุด้วยปัจจัยคือเพราะ เศษของกรรมในอดีตที่ได้กระทำแล้ว พระผู้มีพระภาคกับเทวดาใครจะรักษาเก่งกว่ากัน ใครจะเจ็บไข้ได้ป่วย พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากับเทวดา ใครจะรักษาเก่งกว่ากัน พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเทวดาทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ได้ไปเพื่อที่จะถวายการรักษาพระผู้มีพระภาค เทวดาผู้หนึ่ง ครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้เปล่งอุทานนี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า พระสมณะโคดมผู้เจริญเป็นนาคะหนอ ก็แหละพระสมณะโคดม ทรงมีพระสติสัมปชัญญะ ทรงอดกลั้นซึ่งเวทนาทั้งหลายอันมีในพระสรีระเกิดขึ้นแล้ว เป็นความลำบากกล้าแข็งเผ็ดร้อนไม่สำราญไม่ทรงสบาย ด้วยความที่พระสมณะโคดมเป็นนาคะ มิได้ทรงเดือดร้อน ไปสรรเสริญอนุโมทนาซึ่งก็เป็นกุศลจิต
ผมขอเพิ่มเติม เรื่องพระพุทธเจ้า ที่ ถูกพระเทวทัตกลิ้งหินมาถูกนั่น คือนี่มันมี ที่มาในธรรมบท คือเมื่อพระพุทธเจ้าถูก พ่อโลหิตแล้วก็มีหมอชีวกเนี่ยหมอชีวกเนี่ยเป็นหมอประจำพระพุทธเจ้า หมอชีวกรู้เข้าก็มาประกอบยา ยาที่หมอชีวกประกอบให้ก็เป็นเครื่องยาคล้ายๆกับยาพอกหรืออะไรงั้น ก็พอพอกเสร็จแล้วก็เป็นเวลาเย็น หมอชีวกก็ กลับเข้าไปในเมืองคิดว่าเย็นๆก็จะกลับมา บังเอิญไปธุระไม่เสร็จหรือยังไงไม่ทราบ พอคิดว่าจะกลับเขาปิดประตูเมืองซะแล้ว หมอชีวกก็ กลับไม่ได้ คือ มาชะแผลพระพุทธเจ้าไม่ได้ รุ่งเช้าถึงได้มา มาก็ถามอย่างคนสามัญ บอกว่าข้าพระพุทธเจ้าพอกยาอย่างแรง แล้วก็ลืม ไม่ใช่ลืมคือเข้าไปในเมืองแล้วกลับมาไม่ได้ ก็พระองค์ก็คงจะเดือดร้อน พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านไม่ได้เดือดร้อนอะไร ความเดือดร้อนเหล่านี้ท่านละท่านได้ตั้งแต่ครั้งตรัสรู้ปฐมโพธิญาณนู่น นี่เป็นคำ มีมาในซุ้มมาในธรรมบท คือพระพุทธเจ้าตรัสกับหมอชีวกบอกว่าท่านไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก แล้วอีกข้อหนึ่งผมขอเพิ่มเติมนะครับ ว่าที่อาจารย์ว่าเทวดามาเยี่ยมมาอะไรมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ความจริงก็เป็นเรื่องมาเยี่ยม ความจริงพระพุทธเจ้าไม่ต้องเยี่ยมท่านก็ได้แต่ว่าเป็นเรื่องอัธยาศัยเป็นที่เคารพนับถือก็มาเยี่ยม เหมือนอย่างสมเด็จพระสังฆราชเรานี่ไปประชวรที่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีพระไปวันตั้ง100 200ไปเยี่ยมก็ไม่ได้มีอะไรก็กำลังใจเรื่องผ่าตัดอะไรก็เป็นเรื่องของแพทย์อันนี้ก็เทวดามาเยี่ยมพระพุทธเจ้าก็ คงเป็นทำนองเดียวกัน คือระลึกถึงพระองค์ ความจริงพระองค์นั้นไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ก็มาเยี่ยมคล้ายๆกับมาเยี่ยมตามอัธยาศัยด้วยความนับถืออย่างนั้น
ขอบพระคุณท่านผู้ฟังนะคะที่ได้กรุณาเพิ่มเติมข้อความให้ชัดเจนขึ้น ซึ่งถ้าดิฉันจำไม่ผิด พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ท่านพระอานนท์เอายาที่พอกแผลนั้นออก เวลาที่หมอชีวกกลับมาเฝ้ากราบทูลพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสว่า พระองค์ได้ให้ท่านพระอานนท์ ถวายการรักษาเรื่องแผลแล้วก็เอายานั้นออกแล้ว ซึ่งพระองค์ทรงรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นควรไม่ควรซึ่งหมอชีวกก็ไม่ควรที่จะต้องเป็นห่วง แต่ที่เป็นห่วงก็คงจะด้วยความกังวลใจที่มีความเคารพอย่างสูงสุดในพระผู้มีพระภาคเพราะฉะนั้นเมื่อมีกิจที่ตนยังไม่ได้กระทำก็ย่อมห่วงใยเป็นธรรมดา แต่เพราะพระองค์ทรงรู้แจ้งสภาพธรรมะทั้งหลายจึงได้ตรัสให้ท่านพระอานนท์เอายานั้นออก ข้อความต่อไปที่จะขอกล่าวถึง อัชราสูตรที่6เทวดาทูลถามว่า ป่าชัดชื่อโมหนะ อันหมู่นางอัปสรประโคมแล้ว อันหมู่ปีศาจสิงอยู่แล้ว ทำไฉนถึงจะหนีไปได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ทางนั้นชื่อว่าเป็นทางตรง ทิศนั้นชื่อว่าไม่มีภัย รถชื่อว่าไม่มีเสียงดัง ประกอบได้ล้อคือธรรมะ หิริเป็นฝาของรถนั้น สติเป็นเกราะกั้นของรถนั้น เรากล่าวธรรมะมีสัมมาทิฏฐินำหน้าว่าเป็นสารถี ญาณชนิดนี้มีอยู่แก่ผู้ใดจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เขาย่อมไปในสำนักพระนิพพานด้วยญาณนี้แหละ ที่กล่าวถึงข้อความนี้ ก็เพราะเหตุว่าท่านจะได้เห็นว่าการเจริญมรรคมีองค์8ไม่จำกัดเพศเลยเพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า เรากล่าวธรรมะมีสัมมาทิฏฐินำหน้าว่าเป็นสารถี ญาณชนิดนี้มีอยู่แก่ผู้ใดจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เขาย่อมไปในสำนักพระนิพพานด้วยญาณนี้แหละ ไม่ไปที่อื่น แต่ไปสู่พระนิพพานถ้าเป็นการเจริญมรรคมีองค์8แล้วก็มีความเห็นถูกเป็นสารถี ข้อความต่อไป ใน อันทวรรคที่7นามสูตรที่1มีข้อความว่า เทวดาทูลถามว่า อะไรหนอครอบงำสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงที่ยิ่งขึ้นไปกว่าสิ่งอะไรย่อมไม่มี สิ่งทั้งปวงเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคืออะไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชื่อย่อมครอบงำสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงที่ยิ่งขึ้นไปกว่าชื่อไม่มี สิ่งทั้งปวงเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคือชื่อ ขณะที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของปรมัตถธรรม ทุกท่านติดอยู่ที่ชื่อ เห็นอะไรเห็นคนเห็นสัตว์เห็นโต๊ะเห็นเก้าอี้เห็นวัตถุเห็นสิ่งของต่างๆได้ยินอะไร เสียงระฆังเสียงนกเสียงรถยนต์เสียงอะไรต่างๆแต่เมื่อท่านเริ่มเจริญสติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ชื่อต่างๆก็ปิดบังไว้ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่าชื่อย่อมครอบงำสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงที่ยิ่งขึ้นไปกว่าชื่อไม่มี สิ่งทั้งปวงเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคือชื่อ แม้แต่ชื่อของตัวเองก็เป็นความสำคัญใช่ไหมคะสำหรับบางท่าน คือมีความรู้สึกว่าสำคัญเหลือเกิน ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดไม่ยกย่องหรือว่าไม่เห็นว่าเป็นบุคคลชื่อนี้ก็รู้สึกว่าเดือดร้อนไม่สงบใจ แต่จะชื่ออะไรก็ตามค่ะปรมัตถธรรมนี้เกิดขึ้นเป็นบุคคลนี้ เพราะการสะสมของจิตเจตสิก ชื่อไม่สำคัญเลยเพราะเหตุว่าถ้าท่านสิ้นชีวิตลงไปแล้ว ก็เป็นบุคคลอื่นไปแล้ว ถ้าท่านเจริญสติแล้วก็พิจารณารู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ก็จะเห็นตามความจริงที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ชื่อย่อมครอบงำสิ่งทั้งปวงสิ่งทั้งปวงที่ยิ่งขึ้นไปกว่าชื่อไม่มี สิ่งทั้งปวงเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคือชื่อ ข้อความต่อไป จิตตสูตรที่2มีข้อความว่า เทวดาทูลถามว่า โลกอันอะไรย่อมนำไป อันอะไรหนอย่อมเสือกใสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคืออะไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกอันจิตย่อมนำไป อันจิตย่อมเสือกใสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคือจิต ที่พระผู้มีพระภาคตรัสตอบเทวดาว่า โลกอันจิตย่อมนำไป อันจิตย่อมเสือกใสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคือจิต เวลาที่กุศลจิตเกิดขึ้น ประกอบด้วยกุศลเจตสิก จะเป็นปัจจัยให้ เกิดกุศลกรรมทางกายทางวาจา บังคับบัญชาได้ไหม แล้วแต่จิตที่เกิดขึ้นในขณะนั้น จะเป็นกุศลจิตหรือจะเป็นอกุศลจิต จะเป็นความเห็นผิด หรือว่าจะเป็นความเห็นถูก ถ้าเป็นความเห็นผิดเกิดขึ้นก็เป็นปัจจัยให้กายวาจาผิด ถ้าเป็นความเห็นถูกก็เป็นปัจจัยให้กายวาจาประพฤติในทางที่ถูก เพราะฉะนั้นทรงแสดงเรื่องของปัจจัย ที่ว่าโลกอันจิตย่อมนำไป อันจิตย่อมเสือกใสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคือจิต ตัณหาสูตรที่3เทวดาทูลถามว่า โลกอันอะไรหนอย่อมนำไป อันอะไรหนอย่อมเสือกใสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคืออะไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกอันตัณหาย่อมนำไป อันตัณหาย่อมเสือกใสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคือตัณหา เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่าถ้าท่านเป็นผู้ที่ไม่ระลึกรู้สภาพธรรมะ ท่านจะไม่ทราบเลยค่ะว่าที่ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่นี้เป็นไปด้วยอำนาจของความต้องการด้วยอำนาจของโลภะ ด้วยอำนาจของตัณหาหรือไม่ มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งได้เล่าให้ฟังว่า ท่านก็เป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติ วันหนึ่ง มีสุนัขตัวใหญ่โตจะกัด ตกใจกลัวสติเกิดได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้ โลภะหรือตัณหาหรือความต้องการ ชักพาท่านห่างไกลจากการที่สติจะระลึกรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติตามความเป็นจริง แม้ว่าวันละเล็กวันละน้อยหรือไม่มากแต่ว่าเป็นสัมมาสติ เพราะเหตุว่าระลึกรู้สภาพธรรมะที่เกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัยตามปกติตามความเป็นจริง ถ้าตราบใดตัณหายังมี ไม่สามารถที่จะดับโลกเพราะเหตุว่า ถึงแม้ว่าธรรมะทั้งหลายจะเป็นไปตามอำนาจของจิตก็จริง แต่จิตก็มีหลายประเภท เพราะฉะนั้นโลกอันตัณหาย่อมนำไปอันตัณหาย่อมเสือกใสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอันหนึ่งคือตัณหา ในสัญโยชนะสูตรที่สี่ เทวดาทูลถามว่าโลกมีอะไรหนอเป็นเครื่องประกอบไว้ อะไรหนอเป็นเครื่องเที่ยวไปของโลกนั้น เพราะละขาดซึ่งธรรมะอะไรจึงเรียกว่านิพพาน พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกมีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องประกอบไว้ วิตก เป็นเครื่องเที่ยวไปของโลกนั้น เพราะละตัณหาเสียได้ขาดจึงเรียกว่านิพพาน น่าเพลิดเพลินไหมคะโลก มีตัณหาบางทีได้ยินชื่อก็ไม่ทราบว่าขณะไหน เวลาที่เพลิดเพลินก็ลืมไปซะแล้วว่าขณะที่เพลิดเพลินนั่นเองก็คือตัณหา เป็นเชื้อเป็นปัจจัยที่จะให้เกิดโลกต่อไป เวลาฟังรู้ว่าเป็นตัณหาแต่เวลากำลังเพลิดเพลินจริงๆลืมซะแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงต้องเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานจึงจะได้รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง